สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ทางช่อง Toshiba ที วี Thailand นะครับ วันนี้ผมโอนะครับ มาทำการ review Unbox tv ของ Toshiba Series C สามห้าศูนย์ นะครับ ในส่วนของ Series C สามห้าศูนย์ ตัวนี้นะครับ เป็น tv Android นะครับ ให้ตัวชิปประมวลผล regza โฟร์ เค มาด้วย นอกจากนี้ระบบเสียงทาง Toshiba ก็จัดตัว regza Power Audio มาด้วยนะครับ ตัวที่มา review ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ไซส์ประมาณ ห้าสิบห้า นิ้วนะครับ มี Chromecast Built-in รองรับ Netflix YouTube Prime Video ในส่วนของเรื่องระบบเสียงเนี่ยยังรองรับระบบเสียง ดี ที เอส Virtual X นะครับ ในส่วนของ Dolby Audio มีฟุตบอลโหมดให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับ สามารถกดเลือกมีหลายๆโหมดเลย นอกจากนี้นะครับยังสามารถควบคุม tv ด้วยเสียงผ่านรีโมทได้นะครับสำหรับซีรีส์ ซี สามห้าศูนย์ ตัวนี้ก็ได้รับการดีไซน์มาจากประเทศญี่ปุ่น การ tuning จากประเทศญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นเพื่อนๆมั่นใจได้เลยนะครับว่าตัวนี้มีความเป็น Japan Quality แน่นอน โอเคครับ เรามาดูกันว่าตัวซีรีส์ ซี สามห้าศูนย์ จะมีความน่าสนใจขนาดไหน เราไปชมกันเลยครับ เรามาดูในเรื่องของภาพกันก่อนนะครับสำหรับซีรีส์ ซี สามห้าศูนย์ นะครับให้ชิปประมวลผลภาพมา ซึ่งมีชื่อว่า regza โฟร์ เค สำหรับ regza โฟร์ เค เนี่ยมีความสามารถอยู่ สาม ด้านด้วยกัน ด้านแรกก็คือในเรื่องของตัวจอนะครับมี Adaptive Local Dimming นะครับช่วยในการควบคุมความสว่างนะครับความมืดของแสงได้ดี แล้วก็ยังมีในเรื่องของการปกป้องดวงตาจากแสงสีฟ้าด้วยนะครับความสามารถด้านที่สองคืออะไรครับ ช่วยในการลดให้ภาพไม่แตกนั่นเอง หรือเพื่อนๆเปิดคอนเทนต์ที่มันมีความคมชัดไม่มาก ตัวชิปประมวลผลเนี่ยสามารถช่วย upscale ให้ภาพใกล้เคียงกับตัวจอ โฟร์ เค มากที่สุด และด้านที่สาม ช่วยในเรื่องของสีนะครับความตั้งใจของ Toshiba เนี่ยต้องการถ่ายทอดเนื้อหาคอนเทนต์ให้ตรงกับความตั้งใจของผู้กำกับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ tv Toshiba เนี่ยสีจะ soft ดูแล้วสบายตานะครับและเหมือนจริงที่สุด ในส่วนของตัวชิปประมวลผล regza นี้นะครับเพื่อนๆซื้อไปแล้วนะครับเปิดคอนเทนต์ที่มีความรวดเร็ว หรือสีที่มีความสมจริงเนี่ยจะได้เห็นรายละเอียดต่างๆ ได้ชัดเจนเลย ดูแล้ว smooth นะครับสบายตานะครับแถมยังปกป้องดวงตาจากแสงสีฟ้าอีกด้วย นอกจากนี้ในส่วนของ เอช ดี อาร์ เนี่ยเขาให้ เอช ดี อาร์ สิบ มานะครับไปเปิดหนังนะครับที่เป็นพวก เอช ดี อาร์ ใน Netflix หรือโปรแกรมต่างๆเนี่ยก็จะเห็นภาพที่ดูแล้วเฮ้ยรายละเอียดจริงนะครับแล้วก็มีความคมชัดในเรื่องของสีเหมือนจริงเลยนะครับในเรื่องของเสียงซีรีส์ ซี สามห้าศูนย์ ทาง Toshiba ก็จัดตัว regza Power Audio มาให้ซึ่งเป็นระบบเสียงของทาง Toshiba เองเลยนะครับมีลำโพงคู่ด้านล่างเนี่ยครับสองตัวข้างละ สิบสอง วัตต์ รวมเป็นทั้งหมด ยี่สิบสี่ วัตต์ ซึ่งเป็นพลังเสียงที่ฟังแล้วโหอลังการมากนะครับนอกจากนี้ยังรองรับในระบบเสียง Dolby Audio และตัว ดี ที เอส Virtual X นะครับทีนี้เราจะมาดูว่าตัว tv เนี่ยมันทำฟีเจอร์อะไรได้บ้างนะครับจากหน้าหลักเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นได้ว่ามันมีแอปพลิเคชันพื้นฐานเลยนะนะครับที่ให้มาไม่ว่าจะเป็น Netflix YouTube นะครับสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเข้ามาได้ นอกจากนี้ยังมีอะไรครับมีตัวแอปที่ไว้สำหรับในการดู tv ก็คือ iVi นั่นเองนะครับสามารถดูซีรีส์ต่างๆได้นะครับนะครับเรากลับไปขึ้นในส่วนของตัวหน้าหลักของจอ tv นะครับไปดูครับในส่วนของตัวตั้งค่าทำอะไรได้บ้างนะครับเพื่อนๆสามารถกดตั้งค่ารูปภาพนะครับปรับรายละเอียดต่างๆได้เห็นไหมฮะมีคอนทราสต์ความแสงสว่างต่างๆนะครับหรืออะไรครับต่อมาก็คือในเรื่องของเสียงนั่นเองนะครับสามารถเปิดปิดลำโพงต่างๆนะครับปรับระดับความดังของเสียงได้ซึ่งให้มาครบครันเลยนะครับ นอกจากนี้ยังมีในเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับการที่ ปกป้องนะครับจากผู้ปกครองด้วยไม่อยากจะให้ลูกของท่านนะครับผู้ในดูแลของท่านเนี่ยเข้าถึงเนื้อหาบล็อกไหนเนี่ยสามารถป้องกันตรงนี้ได้นะครับถือว่าดีมากเลยนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูยังมีอะไรอีกในเรื่องของการกำหนดอุปกรณ์การเชื่อมต่อรีโมทและการตั้งค่าระบบขั้นสูงนะก็จะมีให้เราเลือกนะครับตั้งเวลานะครับโหมดประหยัดพลังงานรวมถึงวิธีใช้ต่างๆเนี่ยก็มีให้เราด้วยนะครับโอเคครับทีนี้ผมจะมาลองทดสอบตัวฟีเจอร์กันนะครับว่าตัว OK Google เนี่ยเป็นยังไงบ้างผมได้ทำการเชื่อมต่อรีโมทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองทดสอบในส่วนของ OK Google กันให้เปิดเพลงให้ผมฟังหน่อยนะครับ OK Google เปิดเพลงเพราะๆเห็นไหมครับฉลาดมากเลยนะฮะ Google สามารถเปิดเพลงขึ้นมาให้ผมได้นะครับก็สร้างคำสั่งเสียงได้ง่ายๆเลยนอกจากนี้นะครับถ้าเราจะไปดูว่าโอเค Google ทำอะไรได้อีกเดี๋ยวผมจะ ถาม Google นะครับว่าตอนนี้สภาพอากาศเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค Google สภาพอากาศตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง
ขณะนี้อุณหภูมิ ยี่สิบเจ็ด องศา และมีเมฆมากเป็นส่วนใหญ่ในกรุงเทพมหานคร วันนี้จะมีพายุฝนฟ้าคะนอง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบ องศา และต่ำสุด ยี่สิบหก องศา
เป็นไงบ้างครับ Google ก็จะบอกสภาพอากาศของเราได้เลยต่อมานะครับผมก็จะมาทำการสอบถาม Google ว่าถ้าผมต้องการไปชลบุรีเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับว่า Google สามารถให้คำตอบได้หรือเปล่า โอเค Google ต้องการเดินทางไปชลบุรีใช้เวลาเท่าไหร่ เห็นไหมครับว่ามีการจับคำได้แม่นยำเลยนะครับสำหรับโอเค Google ตัวนี้
การเดินทางไปชลบุรีด้วยรถยนต์จะใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโม งยี่สิบสอง นาที
เห็นไหมครับว่าเขาก็จะขึ้นข้อมูลขึ้นมาว่าใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบสอง นาทีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสามารถของ Google นั่นเองนะครับ นอกจากนี้เรายังมาดูในส่วนอะไรอีกครับ Chromecast เดี๋ยวผมจะทำการ ทำให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าวิธีการเชื่อมต่อ Chromecast กับตัว tv Google Series ซี สามห้าศูนย์ ตัวนี้เป็นยังไงบ้าง เราไปดูกันเลยครับ โอเคครับ ผมจะมาทำการ Chromecast นะครับจากมือถือเข้าตัวแอปพลิเคชัน YouTube ทีนี้เรามาดูกันว่ามีวิธีการทำอย่างไรบ้าง ผมกดเข้าตัวแอปพลิเคชันนะครับ เพื่อนๆกดมาที่ตั้งค่านะฮะ แล้วก็กด มาที่นะครับลิงก์ด้วยรหัส tv มันก็จะขึ้นตัวรหัส tv มา ทีนี้เรามากดที่มือถือของเราครับ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาที่ตัว หน้าจอ tv นะครับ จะเห็นด้วยว่าลิงก์ด้วยรหัส tv แล้วนะครับ หลังจากนั้นไปที่มือถือของเราครับ อ่าใส่รหัส tv ที่โชว์ไว้ ตามรหัสเลยนะครับ หลังจากใส่รหัสเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดลิงก์ แค่นี้ครับ เราก็สามารถทำตัว Chromecast ได้เรียบร้อยแล้ว อ่าเราจะเห็นได้ว่าตอนเรา cast ไปเนี่ย ภาพในจอมือถือเนี่ย มันก็จะไม่แสดงอะไรนะ มันจะขึ้นไปเล่นตรง tv เลยนะครับ กดไปดูแอปพลิเคชันอื่นอ่าไปดูตัวคลิปอื่นๆ เอาสักหนึ่งคลิปแล้วกันอ่านี่เป็นละครนะครับ กด play นะครับ ตัวการ Chromecast จากมือถือเนี่ยก็จะขึ้นไป อันนี้เป็นการทำ Chromecast ง่ายๆนะครับ ด้วยแอปพลิเคชัน YouTube จากมือถือเนี่ยเข้าสู่จอ tv โอเคครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ tv Android นะสิ่งหนึ่งสำคัญเลยที่จะต้องทำอยู่เป็นประจำนะครับเป็นระยะระยะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและพื้นที่ในการจัดเก็บข้อมูลใน tv ของเราก็คือการล้าง cache ทีนี้เราไปดูวิธีการล้าง cache กันว่าทำยังไงนะครับผมกดไปที่ตั้งค่าครับเพื่อนๆกดมาที่ตรงค่ากำหนดอุปกรณ์อ่าเลือกมาตรงที่เก็บข้อมูลครับ นะเราก็กดต่อเข้าไปเลยนะครับกดมาที่ข้อมูลใน cache นะครับและมันจะขึ้นหน้าล้าง cache ล้างข้อมูลใน cache ให้เรานะครับเราก็ทำการกดตกลงอ่าพวกข้อมูลใน cache ก็จะหายไปนั่นเองนะครับนะ โอเค เห็นไหมฮะจากเดิมทีเป็น หกสิบสี่ เอ็ม บี มันก็เหลือ สิบเจ็ด ผมก็กดล้างมันอีกรอบหนึ่ง นะก็เป็นอันว่าข้อมูลใน cache เนี่ยมันก็หมดไปแล้วก็เพิ่มพื้นที่ในการจัดเก็บ tv ให้เรามากยิ่งขึ้นเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ จากที่ผม review ตัวซีรีส์ ซี สามห้าศูนย์ ไปนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาพที่เขามีตัว regza โฟร์ เค มาให้นะครับทำในเรื่องของภาพความ smooth ความคมชัดรวมถึงสีเนี่ย ได้ดีพอสมควร ในเรื่องของเสียงเขาก็ยังให้ลำโพงคู่มาทั้งหมด ยี่สิบสี่ วัตต์นะครับ เสียงกระหึ่มมากนะครับ จากการ review ไปเมื่อกี้นะครับ นอกจากนี้การเชื่อมต่อเขายังให้มาในหลาย ๆ ตัวเลย อีกทั้งฟีเจอร์ไม่ว่าจะเป็น Google นะครับ Google Assistant รวมถึง Chromecast นะครับ ก็สามารถทำได้ดีพอสมควร ความเร็วของ tv ก็โอเคเลยนะฮะ ก็หวังว่าจะเป็นการ review ที่จะทำให้เพื่อนรู้จักตัวซีรีส์ ซี สามห้าศูนย์ มากยิ่งขึ้น สุดท้ายนี้ครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe ที่ช่อง Toshiba ที วี Thailand นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ หากต้องการข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติม อย่าลืมไปกดไลค์และกดติดตามที่เพจ Facebook Toshiba ที วี Thailand นะครับสำหรับวันนี้ผมขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ